ดูไก่กินอาหารครับ ช่วงนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้วเนาะ ไก่กินอาหารดี ก็คืนนี้จะปิดไฟนะครับ ให้ไก่ได้พักผ่อนเป็นคืนแรกนะครับ อ่า หลังจากนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะปิดไฟ ให้ไก่ได้พักผ่อนนะครับ ก็จะไปเปิดอีกทีตีสองนะครับ ให้ไก่ได้ลุกขึ้นมากินอาหาร โอ้ กินดีมากเลย โอ้โหฟังพุ่นแล่น เล่นไฟครับเล่นไฟ ดูไก่กินอาหารเพลินๆครับ โอ้โหแล่นแล่นแล่นไปใส่กัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันพากันแล่นเล่นไฟครับ ลักษณะนี้เขาเอิ้นเล่นเล่นไฟนะครับ ไฟหลอดไหนสว่างสว่างนะครับ มันจะแล่นไปเล่นตรงนั้นนะครับ นี่หลอดนี้จะเป็นหลอดที่สว่างกว่าเพื่อน เพราะว่าหลอดจะใหญ่กว่านะครับ แต่ก็บ่ได้ใช้ ถี่นะครับ ใช้สองหลอดเว้นหลอดหนึ่งนะครับ เอ่อ ใช้หลอดหนึ่งเว้นสองหลอดนะครับ เพราะถ้าใส่หลอดสว่างเกินไปไก่จะเล่นไฟจะไม่กินอาหารนะครับ จะกินอาหารน้อยลงเล่นไฟเยอะขึ้น เราก็กิน โอ้ กินดีขนาดนี้เลย กินลูกกิน จักหน่อยก็ได้ปิดไฟแล้วได้ วันแรกได้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ไก่ได้เก้าวันแล้วเนาะ ไก่เก้าวันกินดีมากนะครับ แล้วจะเป็นคืนแรกที่ อ่า ปิดไฟให้น้องๆได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ จะไปเปิดอีกทีตีสองนะครับเนาะ น้องก็จะพักผ่อนประมาณ อ่า สามชั่วโมงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าจะ อ่า มาอัปเดตหรือว่าจะถ่ายคลิป อ่า อะไรให้ดูนะครับ ระหว่างน้องไก่ หรือว่าทำงานอย่างอื่นนะครับ ก็ รอคอยติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้บ่าวชลลาไปก่อน สวัสดีครับ